มีคนบอกว่า เวลาเราอยู่ต่างประเทศเนี่ย จะมีโอกาสตกหลุมรักเพิ่มขึ้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จะบ้าเหรอ ใครมันจะไปเชื่อเรื่องแบบนั้นวะ ไตเติ้ลมา วิธีทำให้เธอตกหลุมรักภายในสามวันและทิ้งเธอไปอย่างไร้เยื่อใยเจอละ เป้าหมายในทริปนี้ของผม น่ารัก เฮ้ย เป็นคนไทยด้วยวะ มาคนเดียวด้วย โอกาสทองแบบเนี้ย ไม่ได้มีกันบ่อยๆนะครับ
คนไทยเหรอครับ
อ๋อ ค่ะ
เริ่มได้เยี่ยม หนึ่งแต้ม
นี่มาเที่ยวคนเดียวเหรอคะ
ครับ มาเที่ยวคนเดียว
อ่อยกูด้วย เห็นกูรอหน่อย
RiAeDo นี่เป็นลูกครึ่งเหรอครับ
ไม่ใช่ค่ะเป็นนามปากกา เอามาจากไหนเนี่ย
ก็เก่งไง
อ๋อ ค่ะ
เอ๊ะ ปลากินเหยื่อ
เอ้ยเดี๋ยวเราต้องไปแล้วอ่ะขอตัวก่อนนะ
เชี่ย หอม
ผมไม่ขอไลน์เธอหรอก แต่ผมจะทำให้เราสองคนเจอกันพรุ่งนี้ด้วยความบังเอิญ
<laughs> นี่ไง ริเอโดะ อายุ ยี่สิบสอง เป็นบล็อกเกอร์อาหาร เพจเธอมีคนไลค์ทั้งหมด สองหมื่นสี่พันสามร้อยห้าสิบหก คน ชอบเที่ยวคนเดียว อ่อนโยน ตลกด้วย
ที่สำคัญเนี่ย อยู่ญี่ปุ่นอีกสี่วัน
มาแล้ว
RiAeDo
การเป็นคนคูลๆเนี่ย เวลาเข้าหาผู้หญิงอะไม่ต้องรีบ มันเป็นเรื่องของการเข้าหาอย่างมีสเต็ป
อ้าว
อ่า
เจอใครอีกแล้ว
ใช่ใช่
<laughs> ไปกันนะ
เดี๋ยว
คิดว่าผมจะเดินตามเธอไปดิ เสียศักดิ์ศรี
ซากุระ เซนส์ของผมมันบอกว่าเธอต้องอยู่แถวนี้ นั่นไง
เออเอาโปสการ์ดเมื่อคืนอะเห็นว่าลืมไว้
เฮ้ย
เฮ้ย
เจอที่ไหนเนี่ยหางนาน
ร้านกาแฟ
อ๋อ ขอบคุณนะ
ไม่เป็นไร
มีคนเคยบอกว่า หน้าของดอกซากุระเนี่ย จะมีกลิ่นของดอกซากุระลอยอยู่เต็มไปหมดเลย เคยได้กลิ่นดอกซากุระใกล้ๆปะ
มาไม้ไหนวะ
หลับตาก่อน
ไม่เอา
หลับตาก่อน หลับตา
เชี่ย เอาแล้วไง
Does every devil look like you? Smile like you?
Feel like you. Mm. 'Cause there's nobody in the world like you. They don't smile with their eyes like you. And if the darkness is a way to get through, I will follow you. To anywhere you go, everywhere you go, I will follow you, I will follow you through. I will follow you, I will follow you through.
โอ้ยหนาว ถึงแล้ว
ขอบคุณนะ วันนี้สนุกมากเลย พรุ่งนี้ทำอะไรเปล่า
ไม่นะทำไมอ่ะ
ถ้างั้น พรุ่งนี้เราไปเที่ยวกันเหมือนเดิมไหม วันนี้เราโคตรรู้สึกดีเลย
มีคนบอกว่า เวลาเราอยู่ต่างประเทศเนี่ย จะมีโอกาสตกหลุมรักเพิ่มขึ้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับผู้หญิงอะ ไม่มีเรื่องบังเอิญหรอก มีแต่เรื่อง RiAeDo เท่านั้นแหละ ริเอโดะ เวลาเจอเหยื่อเราจะไม่จู่โจมทันที
คนไทยเหรอครับ
สาม สอง หนึ่ง ริเอโดะจะค่อยๆย่องเข้าหาเหยื่อ ค่อยๆประชิดตัว ค่อยๆแนบ แล้วค่อยจู่โจมรวดเดียว ร้อยทั้งร้อยอะ ไม่เคยหลุดมือ
ขึ้นไปข้างบนกันไหม
เข้าใจความหมายของชื่อฉันแล้วใช่ไหม คุณเองก็เป็นริเอโดะได้
Eversense โคโลญ เสน่ห์เนียน แนบเนื้อ